สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศคือเก่าครับพี่น้องให้กำลังใจทุกท่านที่ไปทำงานต่างประเทศครับพี่น้องให้กำลังใจกันดีๆ สิ่งดีๆก็จะตามมาครับพี่น้องสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆมาฝากมาตอดพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับ พี่น้องครับพี่น้องมื้อนี้สีสันวันดีเป็นวันพระใหญ่ครับพี่น้องเป็นสิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพร้อมที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆ คือเก่าครับ นำเสนอข้อมูลเรื่องหลาน้อยครับพี่น้องวันนี้วันดีหลาน้อยครับ จะเดินทางตั้งดีๆครับพี่น้องจะเดินทางไปมอบไปมอบ ทุนใส่คำว่าทุนก็ได้ครับพี่น้องหรือสนับสนุนก็ได้ครับพี่น้องเพราะว่ารายได้ส่วนนี้เกิดจากอะไรครับพี่น้องรายได้ส่วนนี้เกิดจากฐาน เอฟ ซี และ เอฟ ซี ที่ ที่ คิดถึงหลาน้อย รักหลาน้อย สนับสนุนหลาน้อย แม้กระทั่งเข้าใจหลาน้อย ต้องใช้คำว่าเข้าใจด้วยนะเข้าใจทำไมจึงใช้คำว่าเข้าใจ เข้าใจว่าหลาน้อยเป็นคนมักตุ๊กตาครับพี่น้อง รักตุ๊กตาชอบตุ๊กตา เอฟ ซี หลายท่านจึง นำตุ๊กตามาให้หลาน้อย เพราะทุกคนคิดว่าหลาน้อยมักและหลาน้อยก็ฮักอีดีครับพี่น้อง จากวันนั้นถึงวันนี้หลาน้อยนำตุ๊กตามาประมูล หลาน้อยก็นำปัจจัย ปัจจัยจากอะไรจากนี่แหละจาก ตุ๊กตาที่ เอฟ ซี มามอบให้แก่หลาน้อย แล้วก็นำมาประมูลรายได้ที่เกิดขึ้นครับพี่น้อง จากทุกท่านที่ร่วมบุญหรือร่วมประมูล หลาน้อยกำลังจะสร้างบุญร่วมกับ เอฟ ซี ทุกคนอย่าลืมร่วมโมทนาสาธุหลาน้อยกำลังจะนำรายได้ทั้งหมด จากการประมูลตุ๊กตาในครั้งนั้น ไปมอบให้แก่ศูนย์บริการพิเศษครับพี่น้อง หน่วยบริการภูสิงห์อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง นี่แหละครับคือบุญกุศลช่วยในช่วยช่วยอะไรได้ช่วย สิ่งไหนที่พอหยิบยื่นได้ หยิบ แต่มากกว่านั้นคือทุกอย่างเกิดขึ้นจากหลาน้อยและ เอฟ ซี ร่วมกัน เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่ผมเบิ่งแล้วมีความสุขครับ ความสุขตรงไหนครับพี่น้อง ความสุขที่พวกเราได้ร่วมกิจกรรมกับหลาน้อย ความสุขที่เราร่วมทำบุญกับหลาน้อย ความสุขที่เราร่วมสนับสนุนที่เกิดขึ้นจริง แล้วรายได้หลาน้อยก็นำไปมอบให้จริง มากกว่านั้นคือนำไปมอบให้แก่นักเรียนที่บกพร่องทางร่างกาย ตั้งแต่แรกเกิดครับพี่น้อง ซึ่ง การทำบุญครั้งนี้เป็นผมมองเลยว่า มันมากกว่าอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมมองเนี่ยมองเห็นครับพี่น้อง เป็นหยังคือวางสัน คือเราช่วยกับคนอื่นที่เขามีมีความสมบูรณ์ทางร่างกายก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่นี่คือเขาไม่สมบูรณ์ทางร่างกายบกพร่องทางร่างกายตั้งแต่แรกเกิดครับ ผมซึ่งมองเห็นว่าสิ่งนี้กิจกรรมนี้หรือบุญกุศลครั้งนี้เป็นบุญกุศลที่สุดยอดจริง ๆ เบิ่งจังไหนก็มีความสุข ผมเชื่อเลยว่า เอฟ ซี ที่ร่วมประมูลในครั้งนี้ จะอิ่มบุญสุดๆเลยครับพี่น้องแม้กระทั่ง เอฟ ซี ที่นำตุ๊กตามามอบให้แต่ครั้งแรกก็มีความสุขสุดๆ ผมเห็นพ่อเอกครับพี่น้องโพสต์อยู่ในเพจป้าดผมเอิญผมดีใจไหมครับพี่น้องจักสิว่าจังไหนคือบ่แม่นว่ามื้อนี้ติดขัดอีหยังเลยคือเราอิ่มบุญ อิ่มบุญกับสิ่งที่เราเห็น เราอิ่มบุญกับคนที่เราติดตาม เอฟ ซี เราเป็น เอฟ ซี ศิลปินท่านนี้แล้วเรารู้สึกมีความสุข มีมีความสุขอะไรบ้าง ฟังเพลงหลาน้อยก็มีความสุข ติดตามหลาน้อยก็มีความสุข แม้กระทั่งสุขทางกายและสุขทางใจ สุขทางใจก็มี สุขทางใจคืออย่างหลาน้อยร่วมทำบุญพา เอฟ ซี เฮ็ดบุญ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก หลาย ๆ ครั้งที่หลาน้อยร่วมทำบุญ และพร้อมที่จะมอบทุนการศึกษาเพราะว่าตั้งแต่แรกตั้งแต่งานรอบก่อนที่หลาน้อยกับพระอาจารย์บุญหนุน หรือหลวงลุงที่หลาน้อยเอื้อน นี่คือเขาเรียกว่าพบหลาน้อยมาพบ เขาเรียกภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นหลาน้อยมาเจอโค้ชที่ดี ถ้าเป็นนักกีฬานะ หลาน้อยมาเจอคนที่อยู่รอบข้างที่ดี แล้วบวกกับหลาน้อยเป็นคนจิตใจในด้านนี้อยู่แล้ว ก็เลยส่งผลให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือดีไปหมดดีทุกอย่าง มีแต่ความประทับใจครับพี่น้อง ความสุขที่เราเห็น ความสุขที่เราติดตาม บุญกุศลที่เกิดขึ้น นี่คือขนาดยังไม่เห็น ยังไม่เห็นภาพและเหตุการณ์ในการมอบทุนการศึกษาหรือมอบรายได้จากการประมูลนะครับพี่น้อง ผมยังอิ่มบุญแค่พ่อเอกบอกว่าเตรียมตัวไปมอบ นี่ก็คือสุขใจสุดแล้วครับพี่น้อง ความสุขใจที่เกิดขึ้น มันเอ่ยอะไรไม่ได้เลย นอกจากคำว่าความสุขปิติ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญ ไม่เสียใจเลยที่ติดตามหลาน้อย ไม่เสียใจเลยที่สนับสนุนหลาน้อย นี่คือความสุดยอดครับพี่น้อง แห่งติดตามแห่งมีความสุข แม่นว่าครับพี่น้องนี่คือความสุขหลาน้อย ถ้ามองอีกมุมหนึ่งหลาน้อยสู้งานสุดๆ สู้งานแบบว่าจักสิวาจังไหนล่ะครับ สู้สุดๆ เดินทางนู่นนี่นี่นั่นเห็นไหมวันว่างนิดนึงหลาน้อยก็ต้องเดินทางไป ไม่เคยคิดว่าตัวเองเหนื่อย ร่างกายตัวเองเหนื่อยยังไงไม่รู้ แต่พร้อมที่จะสู้งานทุกอย่าง ทุกอย่างที่เป็นกิจกรรมที่ดีแก่สังคมหลาน้อยพร้อมที่จะลุย ลุยเต็มที่บ่เคยจมว่าเมื่อยบ่เคยบ่นว่าเหนื่อยบ่เคยบ่นว่าท้อไม่ไหวแล้วนะลำบากนะ มีแต่มีแต่ความสุขทุกอย่างคือ ขอให้ช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าเรา หลาน้อยพร้อมเต็มที่ครับพี่น้อง แค่เอ่ยมาว่านี่นะ จะทำบุญตรงนี้ตรงนี้นะ ร่วมบุญตรงนี้นะหลาน้อยพร้อมที่จะลุยครับพี่น้อง แค่หลวงปู่ว่าเฮ้ยจะทำบุญตรงนี้ตรงนี้นะ เขาขอมานะอย่างนั้นอย่างนี้นะหลาน้อยก็พร้อมจะลุย นี่คือเป็นมันอยู่ในส่วนลึกของของหัวใจของหลาน้อย มันเป็นส่วนลึกของของจิตใจของหลาน้อย คือการได้ทำบุญร่วมบุญทุกอย่าง มันอยู่ในสามัญสำนึกจิตสำนึกของหลาน้อยอยู่แล้ว มันอยู่ในหัวอกหัวใจของหลาน้อย เด็กคนนี้พร้อมที่จะทำดีแก่สังคม เด็กคนนี้พร้อมที่จะช่วยเหลือสังคม เด็กคนนี้พร้อมที่จะสนับสนุนสังคม เด็กคนนี้พร้อมจะทำให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามหลาน้อยมีความสุข เป็นไงครับพี่น้องติดตามหลาน้อย มีแต่ความสุขความดี ความดีสร้างกุศลครับพี่น้อง หลาน้อยมีเวลาเห็นไหมไปทำกิจกรรมดีๆสิ่งดีๆเราในฐานะ เอฟ ซี พี่ๆพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านก็ในอยู่ในฐานะ เอฟ ซี ผมเชื่อเลยว่าทุกคนพร้อมที่จะลุย และสนับสนุนหลาน้อยแบบนี้ตลอดไป ศิลปินท่านหนึ่งเขาพร้อมที่จะสนับสนุนสังคม เราในฐานะ เอฟ ซี ก็ร่วมกับศิลปินที่เรารักสนับสนุนสังคมเหมือนกัน ผมว่าสิ่งนี้แหละจะทำให้พวกเรามีความสุข อย่างน้อยเราก็ทำแก่สังคม ร่วมกับสังคม เรามารวมตัวกันเพราะ เอฟ ซี เรามารวมตัวกันเพราะศิลปินท่านนี้ พอศิลปินท่านนี้พาพวกเราทำสิ่งดีๆ เราก็ร่วมทำดี นี่แหละสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องเฮาทำดี คิดดีทำดีสนับสนุนสิ่งดีๆ นานปีกี่ปีกี่หนเรามาเจอศิลปินที่ดีที่เขาพร้อมที่จะสนับสนุนทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติทำบุญกุศล นี่ไง สิ่งที่ดีหนึ่งที่แน่ๆเรามาด้วยใจเรารักหลาน้อยอยู่แล้วพอมาเจอคนหรือศิลปินที่พาเราทำในสิ่งดีเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนและปกป้องครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยความสุขครั้งนี้บ่ธรรมดาครับ ผมเชื่อเลยหลาย ๆ ท่านที่ติดตามหลาน้อยก็อิ่มบุญไปพร้อมกัน นี่แหละคือความสุขของเรา สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดของท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับ